ครับ นี่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับสั่งเปิดปิดประตูผ่านผ่านมือถือนะครับ อุปกรณ์นี้เอาไว้ใส่ซิมการ์ดนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์นะครับ หน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาไว้ใส่เสริมเข้าไปในมอเตอร์ประตูนะครับ การต่อใช้งานก็แค่ต่อไฟเข้านะครับนะครับ ต่อไฟเข้านะครับ บวกลบ แล้วก็ต่อหน้า contact นะครับ อ่ามีกาวกับ มีกาวกับ one นะครับ หรือ com กับ one นะครับ เอาไว้ trig คล้ายๆกับต่อเข้ากับ บอร์ด eWeLink ก็เหมือนกันนะครับ มี common กับ one เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยงนะครับ แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องใช้ Wi-Fi บอร์ดนี้ต้องใช้ Wi-Fi แต่ว่าอันนี้ใช้เป็นซิมการ์ดนะครับ เป็นซิมพวก สามจี สี่จี ห้าจี นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ มันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ตัวนี้ติดอุปกรณ์เสริมไปสองตัวนะครับ ก็คือตัวใส่ซิม แล้วก็บอร์ด eWeLink แบบมีรีโมทนะครับ ใช้รีโมทเพิ่มเติมได้ แล้วก็ควบคุมผ่าน Wi-Fi แล้วก็มือถือในทั่วโลกครับ สนใจออปชันดีๆ อย่างนี้ก็ติดต่อทีมงานของเราได้เลยครับ ราคาไม่แพงครับ